สวัสดีครับ ผมพอกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองแล้วครับผมอีสานบ่าวพันธุ์เมืองกับเมนูอีสานบ้านนาครับมื้อนี้ ผมมีเมนู <coughs> อาหารตามฤดูครับช่วงนี้ นี่ครับ ดอกกระเจียวผม พอดีผมไป ปฏิบัติงาน นอกหมู่บ้านไหมครับ ไปทำงาน นี่ เห็นเขาเจ้าขี่รถ มาขายครับผม นี่ไง นี่ครับ ดอกกระเจียว กับอีหลอกอีไลครับผม ผมกสิมะ เฮ็ดเมนูแซ่บๆ ให้พี่น้องทาง YouTube แล้วก็เพื่อนๆ ที่ ติดตามครับผม เอฟ ซี ทุกคนล่ะครับที่มาเขามาติดตามอาหารตามฤดูครับผมช่วงนี้ อีหลอกอีไลกับดอกกระเจียวดอกกระเจียวผมสิหา เดี๋ยวไปใบเป็น มีเมนู บ่มีก็ตำแจ่วก็ได้ครับตำแจ่วบวงลวกผักดอกกระเจียวก็ได้แซ่บเดี๋ยวผมจะเฮ็ดเมนูนี้ครับ นี่ อีหลอกอีไลก่อนครับมื้อนี้ผมเตรียมอันนี้มาแล้ว อันนี้ผักขี้เหล็กผมก็เก็บมานำ ไปเฮ็ดงานรอบนอกครับผม สาย สายสร้างแหละครับ นี่ครับดอกกระเจียวโอ้โมแม่น ใบยะนางผมก็เตรียมมาแล้วข้าวเบื่อผมก็เตรียมมาแล้วครับผม ดอกกระเจียวมัดละสิบบาทได้ครับนี่ ผมซื้อมาสี่กำ ก็แบ่ง ให้เฮียนสองกำแล้วครับ อันนี้ผมซื้อมาสองกำกำละห้าสิบบาทครับนี่ กำหนึ่งผมก็แบ่งให้ คุณแม่เพิ่นจะแกงอยู่เฮียนกินแล้วเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้ พี่น้องทาง เอฟ ซี ทางแดนไกลทางอยู่ไสแน่ละครับอยู่ในประเทศต่างประเทศแล้วก็ ช่วงนี้ก็ โควิดระบาดเนาะสู้ๆกันครับผมเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ การทำเมนูเดี๋ยวผม ว่าสิไปขุดแมงขุดจี มันต้องถ่ายยามแลงครับหันไปขุดเอามันอยู่เลิกสักหน่อยครับช่วงนี้ผมก็สิไปเอาของสูงครับบัดที่นี้เอา ไข่มดแดงนะ ผมพาไปเบิ่งครับ ผมจะเริ่มเลย นี่ครับ กำละห้าสิบบาท กำลังออกหลายเดี๋ยวผมสิขึ้นภูอยู่ครับเดี๋ยวส่วนเสพ ไปหาอยู่หากินอยู่ เดี๋ยวรอติดตามไปเลยครับผม ครับ แบบ กินอีสานบ้านเฮาเลย โอ้ยมีปะเนาะ บ่มีไข่ครับห้างนี่ บ่ได้แกงใส่ซื่อแต่ซื่อๆมันปะเนาะที่นี่เนาะ เออ มี หลายซื่อ โอ้ยมีบ่เนาะ โอ้ยอดบ่มีไข่อยู่ครับตายเสีย โอ้ เดี๋ยว หาแง่จนสิได้ไปแล้วครับ โอ้ นี่เด้อันนึงครับผม คือหาหน่อไม้มาแกงบ่วะหาแหนงหน่อไม้มาใส่ครับ ขุดมันสิคือบ่นี่อย่ามันอยู่ลึกไหมครับ นี่เป็นควยล่ะนี่ไม่ไหม้มือแรงมาเคลียร์เลยนี่มือแรงครับผม ในการอีหลีแต่ว่าผมจะเฮ็ดกินเดี๋ยวนี้ หิวข้าวแล้วครับผมแต่รอเบิ่งครับผม ให้ดูดิ หาเบิ่งหน่อหน่อไม้กันนะเร็วๆๆหาหน่อไม้กันนะ จะได้แกงใส่ ไอ้อีหลอกอีไล่บ่นี่ โอ้ยโอ้มีอยู่ครับแหนงแหนง พอได้แกงใส่ตัวนี้ หา หมดแดงบ่ได้ครับผม นี่ไง นี่ตัวนี้ นี่ครับ นั่นดิ ครับผมกำลังหาวัตถุดิบ ให้ดูดิดิมามาโอ้ นี่ไงตัวนี้ อ่านี่ครับ นี่ดิเอามาดูดิเอามามาโอ้ยพอได้แกงใส่อยู่ครับโอเค แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ อ่านครับผมนี่ข้าวเบื่อ นี่อย่านางครับผม กับอีหลอกอีไล่มาที่นี่ บุ้ยนี่ครับผมสิแกงเบิ่เลยอีหลอก แนวหมักผมอยู่แล้วแต่ว่า วิธีมีวิธีการเฮ็ดอยู่ครับ คือบ่ให้มันคันคอคือเขาแช่น้ำเกลือแหละครับเอาลอกออกดีๆล้างน้ำเกลืออด แช่น้ำเกลือครับผม นะข้าวเบื่อใบยะนางเรียบร้อย งามคักว่ะ มีเห็นไปขุดมาเมื่อกี้ได้อยู่เจ็ดตัวครับ แมงกุดจีโอ้ยแม่นยำใดหลายมือขวงเด้แกงใส่ก็สิแซ่บครับผม ต้มให้มันจืดหน่อยครับ บ้านอีสานบ้านเฮา ใส่ผัก แม่นบ่มันมีแมง จีนบ่ครับ ผมแกงอีลอกใส่แต่หัวจีก็พอแล้วบ่ได้ใส่หน่อไม้ก็ได้ครับ ครับต้มหน่อไม้ก่อนครับ คืออีลอกอีลอกอีไล่แช่น้ำเกลือครับผม เกลือผมเลยล่ะ แล้วก็จะได้กินได้ครับ ตาม ส่วนผมได้ก็หากินได้ดอกเดียว เขาป้าครับผม เขา ป่า ดอก ไล่ดอก ขัดคอ หวานแล้วเขาแกง เราจะกินย้ำฮ้อนเลยครับ เก็บความร้อนครับผมว่าลิ้น ลองว่าลิ้น เพดานเปื่อยแน่นอนแต่ผมเป่าก่อนครับผม ช่วงนี้ช่วง ยางครับ หมื่น ยากน้อยครับ แซ่บ แกงหวาน ลายมามาพี่น้องครับเด้อของแซ่บ คือกันแล้วครับ สายบัวครับผม ว่าสายบัวที่เฮ็ดง่ายกว่าแม่นอยู่ ตัวนี้ น้ำมือทำด้วยมือผมเองครับผม เรามันนัวแน่นอนมือนี่เมนู แซ่บ ครับ ใบย่านาง ผมใส่หลายอยู่แหละแบบเข้มข้นเลยครับ นี่ละผมเหมือนกันเลย แกง แกงผักขี้เหล็ก แกงหน่อไม้แกงอิหยัง แกงสูตรเหมือนกันเบิดครับ พริกผงปลาแดกโอ้ยครับ ปลาแดกใส่ปรุงเหมือนกันเบิดเลยครับ พิเศษคือน้ำยานาง เขามาเขาเบื่อนี่ครับ สารแช่น้ำ เรียบร้อยครับ ต้มเรียบร้อย เฮ็ดเบิดครับผม เฮ็ดครึ่งเดียว หมายถึงว่าตัดครึ่งนะครับ ครึ่งท่อนท่อนเหงามัน ไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับผมพอดี ส่วนที่เฮ็ดแล้วครับใส่เวลาโดน ก็เลย พอดีได้เมนูเด็ดเลยครับ นี่ ใส่แมงกุดจีพร้อมครับหาใหม่ๆเลยสดๆเลยครับผม หวยนี่หวยมักใหญ่เลยล่ะ มีแม่หมูแต่ตัวน้อยครับ ตัวที่น้อยก็เอา เนี่ยแซ่บครับผม โอ้ ตัวน้อยมาประมาณจะ หมื่นตัว อืม หวยไง ตัวยังไงเป็นไงครับ เล่นขี้แล้ว ครับ หาด้วยสองมือเลย นี่แหละครับหากินด้วยสองมือ เดี๋ยวรอเบิ่งเมนูเลยครับ นี่แหละครับครัวผมก็เลย อยู่ตรงหน้าเมื่อนี้ขึ้นเป็นสีลมครับผม ลมคัก เฮ็ดกินกันอยู่นี่แหละครับเมนูแซ่บๆส่วนที่ได้กินกันใช้เวลาดุนแน่หน่อยครับ เป็นชั่วโมงเลยเนี่ยผมรอให้แมงกินูนออกพอดีอ้วนแมงกุจีออกพอดีครับผมได้การเลย แต่ลมเพื่อฝนที่ตกเลยนะครับเดี๋ยวฟ้าเห็ดกับเขาวก่อนมาที่นี่ นี่เลยครับไปหลายอยู่ดิ บ่อึดกินเนี่ยครับ แมงกุจีอยู่หน้าแต่มีขี้งัวขี้ควายครับผม นี่ น้ำยานาง กับพริก หน่อไม้พร้อม นี่อีหลอกอีไล่ครับผม แต่ซุ่มมันยังยังอยู่มันเป็นยัง น้ำเขาปลาเขาเบื่อแล้วครับ นะครับมาเริ่มปรุงกันเลย ปลาแดกปลาล่าเตรียมพร้อมแล้วครับผม เพื่อจะได้กินเนาะเอ้ยใส่เวลาดนขนาดครับผม เห็ดแต่นี่แต่คำหุ่น ง่วงกันยังแต่เขาคอกครับผม ยังครับกินเขาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ ต้มน้ำเดียวครับผม โอ้คือลมแต่เนาะ ฝนบ่ตกค่ำผมก่อนบ่เนาะมึง น้ำปลาร้าครับผม ใส่โอ้มันบ่หลายคนบ่เอารวด จังนัวครับผม ใส่ซอสหนึ่งเลยครับพี่หนึ่งเลยครับผม ว้ายลมแท้ลมแท้ โอ้ทั้งหน่อไม้ทั้งอีหลอกอีไล่ทั้ง แมงกุจีหีครับผม มาครับมา น้ำฟดแล้วครับ โอ้ชัวจะได้กินเมนูนี่ น้ำหลอกกันอีหลอกแล้วครับมันเห็ดยากมันมืน นี่กุจีลงไปเลยครับ นี่ แมงกุจีกับเยอะพอได้กิน เมนูแบบ ไม่ต้องซื้อครับผมโอ้ซื้ออยู่อีหลอกแต่ว่าหันจะไปหาอีดีกับพอได้กินอยู่ครับ แต่เราต้องล้างน้ำด้วยหลายเด้อแม่กุจีหาไม่ใหม่ อุ้ยมาเด้อครับมากินน้ำกันเด้อ หมอยังยังเด้อปลากหลายครับ นี่ครับหลังจากแช่น้ำเกลือ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ รุ่นแบบ เข็ดหลายผมเด้อผมก็เลย ใส่น้ำหลายผมครับ หน่อไม้ก็อยู่ในนี่แหละครับหน่อไม้ก็เลย เดี๋ยวผักอีตูหั่นมาใส่ครับผม ครับผักอีตู ใส่เยอะเลยหอมๆครับผม โอ้ เมนูนานเหลือเกินครับตัวจะได้กิน อืมขออนุญาตซิมครับ คักดีว่ะ เข้มข้นเลยครับโอ้น้ำเฮีย อืม กลมกล่อมเลยครับอูมามิ อืมเยี่ยมครับผมมา รายการ เสร็จแล้วครับ นี่ครับเบิ่งนะครับเข้มข้นหลากหลาย เวลาตักแล้วครับ ย่านแต่อัน นี่แหละครับลวกปาก อุ้ยมาครับมา โอ้แต่สนิทก็กินบ่เบิดแล้วครับ สุดยอดเลยเมนูมื้อนี้ โอ้สัวสิได้กินครับผม ง่วงกันยังแล้วเขาคอกอยู่อ้าว เป็นยังเสียอย่างเดียวครับ อันอื่นร้อนเบิดอยู่ เข่าครับผม เข่าเย็น อืม อืมรูปสอบ เขาแข็งๆเล็กน้อยครับ จำเอา นี่ก็นุ่นยังกินนุ่นกับมันมันครับผม ลวกร้ายกับหวาน ยังกินนู่นโอ้แม่กุจีกับมันครับผมเข้ากันคัก สดหอม เบอร์เบาเหรียญครับแซ่บอีหลี ตักน้ำมาก่อนครับ น้ำหมด น้ำสูตรน้ำเข้มข้นได้การเลย เติมได้ จำน้ำครับผม อร่อยครับผม อืม โอ้ แม่นธรรมดาครับผมแซ่บอีหลี ตักเมื่อกี้เบิดถาดเลยครับ มันเหลือ ควบสิ โอ้ โคตรแซ่บเลยมื้อนี้ บ่คิดว่าฝันว่าเจ้าของสิเฮ็ดแซ่บปานนี้ครับผม ได้การ แซ่บหลาย นี่ครับพ่อกับคุณแม่กำลังออกมานอนนาแล้ว กินผมก็กินข้าวอยู่นาเลย
คือได้หน่อไม้
โอ้เดี๋ยวๆอยู่ก่อนนี่
ไส
นี่
ข้อยคือไปหาอยู่
โอ้ย
ก่อน
นี่ยังยังอยู่ครับ
เจ้าคือตาดีแท้
อืม อืม
อ่าหวัดดีหวัดดี
ลุ่มลุ่มลุ่ม อืม
สบายอยู่ อันนี้มันร้อยโวลต์บ่ ยี่หก ข้างหน้ากับมีหยังแต่สิม้างออกเฮ็ดใหม่ตั่ว เฮ็ดร้านเฟียงบ่ทันได้แล้วอยู่ เฮ็ดร้านเฟียงบ่ทันได้แล้วอยู่
ครับผมยัวจะแล้วเขาควักอยู่เด้นี่
เอาอีกว่ามัน
<laughs> ว้ายเฮ็ดส่วนสิแกงแล้วส่วนสิเฮ็ดแล้วนี่แหละครับ
กินแล้วบ่นี่
อิ่มแล้ว ครับอยู่ดีมีแห้งคุณพ่อกับคุณแม่ออกมานอนหน้าครับผมเฝ้างัว
โอ้ยเสียดายกินเอาใส่ถังไว้ในเด้อมา อุ้ยข้าวแซ่บเด้อ
นอน นอนเถียงหน้าเซ่นี่แหละ
จ้า
เฮ็ดเฮ็ดได้เดินบ้างเฮ็ดง่ายอยู่ครับ
กินแล้วบ่ข้าว
อยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อคุณสาวไทยบ้าน
จ้าสำบายดีอยู่
คุณ อืม อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไล่งูเข้าคอกกันบัดทีนี้
ฮะ